เพื่อนๆดูเห็ดผึ้งขาลาย <laughs> เดี๋ยวขยับให้ดู นี่ เต็มเลย แต่ว่าเราต้องขออภัยจริงๆขอโทษจริงถ้าใครอยากกินเขาให้เขามาเก็บเนาะ เราได้เห็ดผึ้งเยอะจ้ะ อันนี้มันต้องไปขูดขาอีก โหดอกงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคน เพื่อนดูดิ กำลังเดิน ชมวิวอยู่เจอเห็ดพอดีเลยเพื่อนๆดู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  เดี๋ยวใส่หมวกก่อน เพื่อนดูอ้ายงามจ้ะจ้ะ งามงาม นี่ โอ้ดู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 ช่างงามเหลือเกิน สีเขาก็จะกลมกลืนมากเลยนะเพื่อน สีเขากลมกลืนกับอ่าใบไม้อะจ้ะ ถ้าไม่สังเกตเนี่ยไม่เห็นนะเนี่ย อืม งามมากเลยจ้ะ งามมากงามมาก นี่ไม่แน่ใจเห็ดเหลืองไหมใช่จริงๆด้วยนะจ๊ะ ใช่จ้ะ อืมเหลืองอลามจริงๆเลยเธอ นี่จ้ะนี่ก็ใช่จ้ะ อยู่ห่างๆกันหน่อยนั่นน่ะ อืม พอได้ไปกินนะ เพื่อนนี่อันนี้ใช่ เห็ดเหลือง ดอกเดียวดิจ้ะ <laughs> อยู่ดอกเดียว แล้วอะ นี่เพื่อนๆดอกตะมุตะมิเลย นานๆจะได้แล้วจ้า อร่อยเลยจ้าดอกนี้ อืมนี่มันเห็ดเหลือง รอเรามาเก็บหรือว่ามันเปื่อยไปแล้ว โห เขาแก่มากเลยนะ เราไว้ให้ให้เขาแก่แล้วก็ให้สัตว์กินดีกว่า มาจากทุกคนนี่ดอกหนึ่งเขาแอบอยู่เขาหนาว จะใช้ได้ไหม เราว่าเราเอาเขาดีไหม <laughs> นิ่มอ่ะเราไม่เอาเขาดีกว่าเนาะ เพื่อนเราพาดูบลูเบอร์รี่นะ อืม ลูกโตโต เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูใกล้ๆก่อน นี่จ้ะ ถ้าตักบลูเบอรี่ตอนนี้ก็ มันยังไม่เน่านะมันยังไม่แห้งนะ บางที่นะไม่รู้เหมือนกัน ก็คือตักง่ายอะจ้ะ เพราะว่าเขา ไม่ค่อยมีใบ นี่จ้า นี่จ้ะ คงไม่มีตัวอะไรนะนี่ เดี๋ยวเราจะกินจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆเนี่ยจะกลับแล้วจ้ะ ได้สักดอกก็ยังดี อาจจะดู ผอมๆไปหน่อยนึง โอ้ยไม่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆแมงทะลวงเลย ดูเห็ดดอกนี้ดิคะใช้ได้ไหมเอ่ย เหมือนดอกใหญ่มากเลย หัวก็หักเลย เอาไปอบได้อยู่จ้ะ อืม หัวไม่เอาแล้ว เนี่ยเราจะเอาไปอบ ไปอบได้จ้ะเนี่ยเนื้อดีดีมาเพื่อนๆดอกนี้ไม่เห็นนะ กลับมาถึงได้เห็น ดูดิ ดีไหมเนี่ย ดีอยู่นะ ใช้ได้อยู่จ้ะ อืม ใช้ได้ดีทีเดียวเลย อืม แข็งอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ต้มอร่อยอยู่เนี่ยจ้ะ สองดอกนี้มาขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแก่แล้ว เลยไม่ทันเลยจ้ะ ไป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 ทำพันธุ์ไปทำพันธุ์ เห็ดผึ้งดอกนี้มันใช้ได้ไหมจ๊ะ โอ้ยนี่ น่าจะใช้ได้นะจ๊ะ อืมใช้ได้นะ ตัดด้วยดิ มันมีหนอนจ้า เห็ดผึ้งดอกหนึ่งเดี๋ยวมาดูดิเพื่อนๆดิ มันดีไหม น่าจะดีจ้ะอยู่ในร่มเลย นี่โอ้เอาขาแล้วกันจ้ะ ขออภัยจริงๆดีแต่ขาแล้วเนี่ย ขออภัยขออภัยมือไม่ว่างแล้วไม่เสียด้วยนะ ขาขาจ้ะดอกไม่เอา ขาดี เพื่อนตอนมาเราไม่เห็นดอกนี้เลยนะนี่ เกือบพลาดแล้วเนี่ยจะกลับแล้วถึงได้เห็นนี่ <laughs> ดูเลย เกือบพลาดแล้วเรา ดูดิ งามงามดอกเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรอดได้สักเท่าไหร่นะดูเขานิ่มๆแล้วจ้ะ น่าจะได้อยู่นะ อืม เขาเริ่มนิ่มนะ แต่ว่านิ่มเริ่มนิ่มที่โคนแล้วจ้ะ โอเคเลยจ้ะดอกนี้ใช้ได้เลย สวย เพื่อนดูเห็นดอกนี้ดิ โอ้เสียดายจังเลย เขาเริ่มเปื่อยแบบนี้แล้วจ้ะ จะไม่ค่อยได้แล้วจ้ะ สองชั่วโมงจ้าทุกคน เราก็เป็นเห็ดที่จะไม่ค่อยตะมุตะมิเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะจ๊ะ เราได้ดอกเล็กบ้างจ้า แต่อยู่ในกระเป๋าจ้าหน่อยไม้ออกมา อันนี้ก็คือชั่วโมงกว่าจ้ะ ก็เดินแค่แถวใกล้ๆถนนนี่นะจ้ะ เราไม่ได้เข้าไปลึกจ้า ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่มารับชมให้กำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าการถ่ายทำก็จะบางครั้งก็เหวี่ยงกล้องอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่าเรามาเก็บเห็ดคนเดียวจ้า ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าทุกคน เจอกันในวิดีโอต่อไปนะจ้า สวัสดีจ้า Thanks for watching bye bye ทางนู้นแล้ว ไปทางนู้นแล้ว นะ น้องเป็ดก็ดูมีความสุขนะ หลายตัวเลย ดูสิ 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 เนี่ย น้องเป็ด เอาตรงนู้น น้องหงลอยไปตามน้ำจริงๆนะ น่ะ ลอยไปนู่นแล้ว วันนี้แดดดีมากเลยจ้า แดดมาแป๊บเดียวนะคะ